อู้
อุ้ย
ตัวนี้ได้ใส่ครับได้สวยใส่สวยตัวนี้
โอ้ใส่อย่างงาม
ตัวนี้ตัวนี้ใส่ได้ครับตัวนี้ใส่ได้อยู่อันนี้ใส่สวยอยู่
ว้าย โอ้ยใหญ่ เออเอาเดี๋ยวเราสิเทให้เบิ่ง โอ
โอ้เห็น้บ่นั่นนี่ครับ
ย อุ้ยบ่ธรรมดา
บ่เห็นนี่เป็นบังหน่อยๆครับตัวนี้
โอ้โอ้ย
โอ้นี่ครับนี่ครับใส่นี่ละ ครับ
อีพอ
โอ้นี่ครับ
โอ้ยอย่างงามเนาะ
สุดยอดเลยครับตัวนี้
เออเขา
ตัวนี้ตัวนี้ครับนี่ครับรุ่นรุ่นนี้ละตามหาเออสำเร็จแล้วครับตัวนี้สำเร็จแล้ว
ตามหาจนสำเร็จเนาะ
แต่ว่าตุ่มตุ่มบ่ได้กล้าได้ครับอย่าไปซื้อนะครับตัวนี้ เกลือเกลือได้เขา
เงินได้เขาหมอบแล้วเนี่ย
หมอบไปใช้ร่มว่าหมอบ
ล่มจริง
ร่มว่าปวดแท้
ไอ้เหี้ยมันลอยกินเหรอ
ใส่เยอะใส่เยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ มื้อนี้มากับ ศราวุธเด้อค่ะ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งเด้อค่ะ เราชื่อบ่าวกาย
บ่าวใกล้เดี๋ยว บ่าวใกล้ย่ามนี่พุ่นนะ
เล่าเล่าเรากำลังสิพามามึงตุ่ม ยามตุ่มเรา ตุ่มไผรู้จักตุ่มแหน่หมานบ่
ครับ
ว่าหมานอยู่ นี่ก็เซียนหากินคือกันแหละพี่น้อง
ใส่ดอกไป
<laughs> หากินหาอยากคือกันล่ะ
นางเรียกแหกมัน
แหกหมานแหกหมาน
ปู
อืม
โอ้ยบ่ บ่ถือครับลังนี่
บ่ติ ตุ่มตุ่มสมัยใหม่แม่นบ่เนี่ย
แม่นครับตุ่ม
สมัยตะกี้เขาใส่
เขาเฮ็ดไม้ไผ่ครับนี่
ไม้ไผ่เนาะ
อันนี้ ไม้ไผ่มันบ่เฒ่ามันบ่เฮ็ดแล้วครับบ่มีคนเฮ็ด
ไม้ไผ่มันบ่ทนบ่
ทนอยู่ครับแต่ว่า คนเฮ็ดเพิ่นบ่มีครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้ว
อ๋อบ่มีคนสาน
แม่นครับตัวนี้ก็เลยได้ซื้อซื้อในซื้อในเน็ต
อืม
นี่ตุ่มซื้อครับชาวบ้านผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีคนเฮ็ดแล้ว
เออ อันนี้หลังแรกนะคะไปหลังต่อไป หลังที่สองบัดที่นี่
สองก็บ่มี
บ่มีจั่งซี้แหละหากินพี่น้อง
ครับ
ได้แน่บ่ได้แน่
ยังเหลืออยู่ครับเหลืออีก ห้าหกหลังครับ
อันนี้เราหาไปขายหาไปกิน
กินน้ำครับได้หลายเนี่ยก็ขายครับผม
ได้หลายแน่ก็ขายอืม
ครับ กินกันหากันได้หลายก็ขายครับวันนี้เหลือก็ กินจงไปกินครับ
เบิดละติ
ยังครับครับไปพุ่นครับไปพุ่น
อ๋อ โอ้ไปไป
ครับ นี่
อีกหลังหนึ่ง
หากินเราหนทางเขาป่ะเนี่ย
เออ
ใช้ตุ่มไว้
ตุ่มว่ะ
ใส่ตุ่ม รอบนี้หากินหลอกหนทางเลยพี่น้อง
โอ้หลังนี่มาเนี่ยครับแต่ตัวน้อย
เออ โห
ตัวนี้ปล่อยครับตัวนี้
หน่อยพ่อรถทำนิ้วก้อยอะ
ครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งที่ล่ะตัวเอียนครับ
เออ
หาจนเมื่อยได้นี่ครับจะสิได้ไปขายนี่
อย่าสิมาหาต่อราคาได้ยิกได้
ตัวนี้ ตัวนี้ ปล่อยคือธรรมชาติครับตัวนี้เห็นไหมตัว
น่ะถ้ามันโตหน่อยแห้งก็ปล่อยคืนเด้อบ่ได้ว่าสิเอาไปบ่ทุกโตเด้อค่ะ วิธีการหากินแบบยั่งยืนนะคะ
คนลูกครับกูเอ้ย
<laughs> คนลุกขักปูเอ้ยแล้ว
นี่ละใส่จุ่ม
นี่แหละครับใส่ตุ่ม
โอ้
นี่ละ <laughs> นัดจุ่ม
นี่ตุ่มตุ่มไม่กันยังไม่กันบ่นี่
เอียนไหมเอียนไหม
เอ้ลูกมันเปลี่ยนหน่อย
ไปเลย
ป้ายไม้ต่อป้ายค่ะ
มาครับต่อไปเราจะตัวใหญ่
ลืม
โอ้ย่างลงมอง
อืมต้นนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
นี่อันนี้บางด้านครับ
บางลั่น
บะเขากันตัวนี้เดี๋ยวบางด้านต้องใส่มันมือสองมือครับมันจะจีเขา
อ้าวบ่
ครับ แล้วเดี๋ยวจะมอง ที่เย็นมันอยู่กันเราก็ใส่ไป อันนี้ใส่ทิมได้แต่ว่าตุ่มอะ ต้องใส่มือกูมือกัน
อืม
ครับ
แต่บางลั่นนี่มือสองมือได้
บางด้านสองมือมือสองมือสองมือสองจีเขาดีครับมือสอง
น่ะตอนนี้เขาใส่ไว้จังมือละนี่
ตัวนี้ใส่มือว่างครับ
หากินขางหนทางนี่แหละพี่น้อง
ยีเด็กจอด
อืม ขางหนทางผัดหมาน
โอ้ยบ่มีแล้วนี่
เออบ่มีหยังมื้อนี้ บ่เป็นหยัง <coughs>
บักหลาย เธอหัวจักเขานกวะ
กันนี่ว่า
นี่เขานก
กินบ่
นี่ไงเขานก
เออกินบ่
โอ้ยยังเหลือหน้าครับตัว
โอ้ยเปลี่ยนหญ้าเลย มันดุดออก
เออ
ว่าใส่ดีๆอยู่เลยนี่
มันดุดออก อย่างง่ายไปไปจังสิล่ะ
เขาอยู่เลยนี่
มันออก
เขาอยู่แต่ออกนะ
เงี้ยครับเขาอยู่ นี่
โมพาน
เขาเบิ่งกันคนเบิ่งเขาก็หูดอก
อืม
ง่าข้าง
ง่าพังใช่ว่าต้นใหญ่แล้วเนี่ยจะออกมาได้
โมพาน
เพราะมันดุดออกขึ้นได้คือเขา
นี่สาราวุธว่านี่คือเขานก เขานก เขานกหลายบ่ในหน้าของแต่ละคน
ผู้ใดมีวิธีจำกัดบ่ครับเขานก
<laughs> มีกำจัดเขานก
บอกไงครับ
นี่ขนาดใส่เขาที่ผ่าด้วยนี่เห็นบ่นี่
อืม
นี่นี่ยังอันนี้มันยังยังดีแล้วยังมีเขาอยู่นี่เห็นบ่
เออ
แต่อันบางหน้าบ่มีเลย
เฮ้ย ผู้ใดมีสูตรก็บอกไงเด้อครับกำจัดเขานกเฮ็ดจังได
เขานกเพิ่น
จูดแล้วก็อยู่ว่าเนาะเป็นยัง
จูด เอาเวลาเกี่ยวมันก็ มันก็ลดลงคือเก่านั่นแหล
ขายไปได้ครับ
นี่ครับมันก็พอได้
ะ อ้าวตัวนี้บัง กัน
บางกับพ่อบางเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบ่คือดังนักๆอยู่
บางกับพ่อบางครับบ่เขาเพื่อน
มึงบ่เพิ่มบักหอยอีกเลยนี่เอาบักหอยในขูดเพิ่มให้ไปอีก
หูก็ใส่เต็มเลยเลย
ให้มันมี
มันบ่เน่าอยู่เพิ่นบ่ได้กินน้ำมันออกอยู่
บ่ให้มันมีกลิ่นใหม่นำไหม
กินบ่ออกอยู่
อืม
อันนี้นี่สามอย่างหก
อ๋อ
บ่มีเอียนก็เซาใส่แล้วล่ะ
<laughs>
อู้
อุ้ย
ตัวนี้ได้ใส่ครับได้สวยใส่สวยตัวนี้
โอ้ใส่อย่างงาม
ตัวนี้ตัวนี้ใส่ได้ครับตัวนี้ใส่ได้อยู่
ว้าย โอ้ยใหญ่กว่าโต๊ะวังหนึ่งอยู่
ครับ
โอ้ได้หอยกับปูไหม
กับอีปูพอดีเลยเดี๋ยวเงียต่อกันอีก
เออ
มาแล้วครับ
ได้ได้แล้วได้แล้วความหมานมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วมาแล้ว อืมสั่งนี่ละ เพราะว่าเอียนตัวตัวบอลบอลถึงใส่ ใส่ลูกบอลได้อยู่
สางคือหกแท้
น้ำฮะใส่กิโลกัน
หก
เออ ไป
พวกยิงป่ามันกินบ่ได้ ทางแป้มนะเขามันยิงกินบ่
เอาเพิ่งไม้นี่
เอาเอาพันมาครับมีไว้อยากได้พันมา
อันนี้ก็โฆษณาขายแต่เขาวนกเด้อพี่น้อง
มีคนอยากให้เขาพันนะ
มีเขาวนกก็จังหลายพัดโลพัดโลแท้ อุ้
อันนี้
ย
อันนี้ก็ตัวนี้ก็ใส่ปล่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็อันนี้ก็ปล่อยกันครับตัวนี้บ่ดอก
ปล่อยเด้อ
ตัวใหญ่แห้ง โอ้มาหาเอียนหรือหาลูกลูกพ่อพันธุ์ครับนี่
เออ มีแต่ลูกอี
ตายเลยถ้าแม่นว่าสมกับหมันนี่ได้หลายตัวเลยนี่
คันได้สิซื้อไปปล่อยก็บอกเด้อสิให้น้องเขาเก็บไว้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ไปไปปล่อยวัดครับตัวนี้อุ้ย
เออ อันนี้เป็นใส่รุ่นปล่อย
อุ้ยเกี่ยวแต่กระปูไหมออกก็ อะกู
ว่าแม่นหยังเด้อพี่น้องคนลุก
ย แต่มันตัวใหญ่นะครับผมได้เป็นโลแล้วนี่
เออ
สามตัวละ
กระปูกระปูไว้คือเก่า
เย็ดบอล ครับปูนี่จะไปเป็นเหยื่อครับตัวนี้
เออเขาเป็นเหยื่อกระปู
เอาเป็น
สูตรเป็นสูตรของเขา
เหยื่อใส่บักใส่ใส่
สูตรบ่าวใกล้เพิ่น
บักลั่น
สูตรไผสูตรมัน
ไว้กับบ้านครับออกนี่มันบ่กินเขาใส่เข้าไปที่มันอยู่มันอยู่ดุน
อืม
แล้วก็ดินมันก็นี่มันก็บ่ค่อยคือตัวนั้นมันก็ ก็ที่เบิ่งเขาก็ยังหูอยู่เช่นเช่นบ้านเขาเบิ่งเขาก็หูดอก
เสี้ยนตุ่มบ่าวไก่เสี้ยนตุ่ม
เสียตุ้มเสียตุ้มน่าจะได้เขียนนะครับเขียนนวมนะครับวันนี้
แคว้นนวม
ไม่ไหวแล้วว่าพ่อพ่อเป็นครับพี่นี่พ่อมาลอง อันนี้สีสีมาลองครับตัวนี้เห็น
เออ
เขารีวิวในโทรศัพท์
เออก็เลยลองซื้อมาเบิ่ง
แม่ครับเอามาลองใส่เบิ่งว่ามันดีคือตุ่มโบราณเขาบ่ตุ่มโบราณนะเป็นตุ่มไม้ไผ่
โอเคโอเค
ครับ
ก็ย่ามของเราเรื่อยๆพี่น้องโอ้เขานกหลายแต่
ยังบ่อยากเบิ่น
อิ้ว
มาใส่ตุ่มว่าอันนี้พี่น้องมาแม่ตุ่มเป็นไรนะครับนี่
จุกกับปูฮะ
ตุ่มกระปู
มาใส่กระปูไปขาย
เออกระปูลายพะโล
บอกเว้ย ตายเลย
โอ้
กินกระปูก็ได้ไม่ต้องกินเอียนนี่
กระปู กระปูคือเขาอะไรเถอะวะ ใส่ได้เว้นบ่
ดอกกระปูอะ
ใส่ตะเว้นนะ
ผมมาใส่ได้บ่ายสองหมดเด้แต่ว่ามันเกี่ยวกันดอกมันป้ามันกันเอียนมันสิเขามันก็บ่เกี่ยวกับกระปูดอก
ใส่จังโมงมันกับเขา
แม่นเพราะมันหากินกันอู้บางนี่แม่เดี๋ยวกระปูหกเจ็ดตัวแม่ตั้มบ่ก็บ่คงบ่ดีครับตัวนี้ตั้มบ่คงบ่ดีเลย
กระปูบักลาย
แม่บอกกระปูของงามแม่งดีคือเขาตัวนี้
นี่
แค่ขันเอียนมันเขาไปมันต่ำเนาะ
เออ
แม่น
ตัวใหญ่ขันใหญ่ขันรุ่นเฮาบ่คือแท้มาลั่นเด้ขันรุ่นโลนี่มันดิ คนละอย่างเลย
ไม่เอาสามตัวโลสี่ตัวโลนี่
โอ้ยขันดีแท้เนาะ
นี่มันคือเขาละ
อืมหมานเด้
ลงรอยยังกินเขาอยู่
อืม
โอ้
เต็มบ้างครับนี่สุดยอดบางนี่
นี่
บางนี่เต็มเลย
<laughs>
กระปู
กระปู <laughs> อีบนะวะ
ว่ามันเอียนนะครับ โอ้ ย เอาอีปัวกันเบิ่ง
อีบต้องคือหมานกระปูแท้
บอกครับอันนี้กินเอียนไปแล้ว
เออ <laughs>
เอียนนี่เขาอยู่แต่ว่าเขาไปกินไหนที่เขาไปกินเอียนไปแล้ว
เออ
บู๊เอียนเขาไปตายเลย
กระปูหลายป่านนี่
อีพ่ออย่า นี่สิบประตู สิบประตูได้เลย
เอ้ยมึงก็กินกับปูไปด้วย
เอาตุ่มมาใส่กระปูแทนแล้วมานี่
อีกละอาหารสันสันดี
แกงกระปูไปจะถอดกระปูใส่กระปูใส่ตำสมไปเถอะ
อืม
อือ
เอออุ้ย ตัวนี้ควาย นี่เตา
แมงอีเตาอืมแมงตับเตาปล่อยแล้วอ่ะ
แต่ว่าขัวเสียบกันนะครับต้น
อืม
มึงงามกันดีๆกันเรื่องขนาดกระปูเขาไหม เนาะ ครับ
ผัดมานติ
แม่นครับได้เยอะตัวนี้
หยิบเฮาหูได้จังได๋ว่าได้
นี่ครับ
โอ้นั่นๆๆๆเอออู้โตงามเด้อจ้ะ
นี่ครับมันเยอะในสอง ตัวไหนตัวไหนที่งามได้เทเบิ่งครับ
มามา
นี่ตัวอันนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งอยู่พุ่นในดง
เออ
หมดหนึ่งหลังเดียว
เขาทาเนาะ
นี่มือเรียกครับมือเรียกมืออื่นนี่ จังเลยมืออื่นนี่
เหมือนอีจังจังงังเลย
คนนะครับจังมันเอียน
<laughs>
ไอ้เทเบิ่งครับตัวนี้ให้นาทีใส่สวยอยู่
เออเอาเดี๋ยวเราสิเทให้เบิ่ง โอ
โอ้เห็น้บ่นั่นนี่ครับ
ย อุ้ยบ่ธรรมดา
บ่เห็นนี่เป็นบังหน่อยๆครับตัวนี้
โอ้โอ้ย
โอ้นี่ครับนี่ครับใส่นี่ละ ครับ
อีพอ
โอ้นี่ครับ
โอ้ยางงามเนาะ
สุดยอดเลยครับตัวนี้
เออเขา
ตัวตัวนี้ครับนี่ครับรุ่นรุ่นนี้ละตามหาเออสำเร็จแล้วครับตัวนี้สำเร็จแล้ว
ตามหาจนสำเร็จเนาะ
แต่ว่าตุ่มตุ่มบ่ได้กล้าได้ครับอย่าไปซื้อนะครับตัวนี้ผมบ่บ่ได้บ่ได้ราคาเขายีดาผมอีก
<laughs> บ่บ่ได้บุหรี่เด้อแต่ว่า
บ่ได้บุหรี่บ่ได้บุหรี่ครับแต่ว่าครับไผไผไผพอใจซื้อก็ซื้อใส่ได้ครับแต่ว่า
เออแต่ผมใส่แล้วบ่ได้บ่ได้ผลเลย
แต่แต่ แม่นแต่ผมบ่ได้บ่ได้พูดเลยก็แล้วแต่
บางลั่นมาตรฐานที่สุด
นี่ครับตัวนี้
เออ
สุดยอดสุดยอด
ไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็ได้
ไม่แพ้ก็ได้ครับไม่แพ้ก็ได้กันบ่มีคนลดลดต้นทุนครับแต่ว่าตัวนี้
เออ
เอายังไงครับขี้คร้านเฮ็ดไม่แพ้
อ่าเดี๋ยวหน่อยสิพาไปเมืองของสลาวุธเราใส่เราใส่ไม้ไผ่
ครับของสารวุฒิครับต่อไปครับตัวนี้ ครับตัวนี้บางสุดท้ายแล้ว
เออไป
ครับผม ตัวนี้มันเลย
หมานยางหมานแน่วะ
อุ้ย มามาหลังมามาหลังลืมครับตัวนี้ลืม
ลืม
ยางรวงไม่จังหวะพูด
เอ้ยตัวบักใหญ่
โอ้ตัวใหญ่พูดด้วย
มันสิไปแล้วนั่น มันไปบ่
บ่แล้วครับมันมัดไว้ดีอยู่
อืม อันนี้ก็คือใส่ไว้ต่ออีก
แม่นครับใส่ได้อีกครับตัวนี้ถือว่าบ่ต้องเอาบ่ต้องเอาเมื่อเลย สองสามมือ
อืม เฮาถูกบักหอยใส่เข้าไป
แม่นครับ
โอ้มันมันเน่าแล้วมันก็ได้กินแล้วมันมากินนั่นบ่
แม่นครับขันเน่าแต่ อันคนไทยเขาอยู่หูนะครับว่าขันเน่าขันเน่ามันบ่กินเลย แม่นครับเขาต้องให้มันให้มันข้าวๆสักสองมื้อเปลี่ยนเหยื่อ
อ๋อ อ๋อกินข้าว
แม่นครับต้องข้าวอย่างเดียว
อ๋อได้กระปูใส่เหงื่อพอดีอู้อย่างมัน
อู้ยางมันเนี่ย ตายเลย
กระปูไข่แตกอยู่นะ
<laughs> เอากระปู เดี๋ยว เอฟ ซี ได้ว่ากระปูเอาไปตำสมดีกว่ามั้งเราอู้มีแต่ปูเมียจ้ะ
ยี่พอ
เดี๋ยว
อันนี้ไผไผอยากได้เอียนไผอยากได้หยังนี่สั่งบ่าวกายไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับสั่งไว้เด้อครับหาได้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 หาบ่ได้หาอีกอีกส่วนหนึงนะครับตัวนั้น
สั่งไว้ เออได้บ่ได้ก็อีกเทื่อนึง
ครับแต่ว่าแต่ละปีก็บ่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบโลแล้วครับคันได้ปีหนึง
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่เอาไปก่อน
แต่เพิ่นบ่เอาไปก่อน
นะครับเพราะคนซื้อหลายครับแถวบ้าน
เออ
ก็บ่ค่อยมีคนหานำครับ
สำหรับ
ครับ
คนที่ชอบกินเอียนเด้อพี่น้องไผสิซื้อไปปล่อยก็สั่งไว้ได้เด้อ
แม่นครับ นี่ครับมีเอ็นเอ็นไปก็มีครับเอ็นไปก็ถึก
เอียนปล่อยก็มี
ขายบ่แพงหรอกเอ็นไปกัน
มันมันมันก็เป็นวิธีการหากินอย่างหนึ่งของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
ว่างจากการทำงานครับตัวนี้
มันก็ เออว่างจากการทำงานก็หาปูหาปลาหาทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำรายได้ให้เจ้าของได้เนาะ
เฮ็ดงาน
ของมันธรรมชาติพี่น้อง
อันนี้หาไปไอ้ที่แรกหากินแหละครับว่ามันมันได้หลายก็เอาไปขายมันเหลือก็
แล้วก็ เออ แล้วการหากินของหมูเขานี่คือถ้าโตหน่อยเขาปล่อยถิ่มจังที่สาวหน่วยไทยเห็นตอนแรกเลยค่ะถ้าโตหน่อยนี่คือปล่อยถิ่มเลย ถ้าโตใหญ่จังเอาไปโตหน่อยก็ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ขึ้นออกแม่แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ บ่ได้ว่าเอาไปทั้งตัวหน่อยแล้วตัวหน่อยมันก็ชิบหายเบิดเนาะถ้าว่า ไปเดี๋ยวไปเมืองของสาราวุธมาที่นี่
เครื่องอนุรักษ์เครื่องอนุรักษ์
อืม การหากินแบบยั่งยืนเด้อพี่น้อง
โอ้รุ่นนี้ไหม
รุดบักใหญ่เลย
ไอ้รุ่นนี้นะนี่แหละวิรุ่นนี้เลยเขา
ดาวสาราวุธ
สวัสดีครับ
<laughs> อานี่
สราวุธนี่คือเงียครับ
อีปักหอย
งานเสียงานเสีย
บ่าวตูบ่บ่ได้กู้คือบ่าวใกล้บ่าวตูแซ่ครับ
เอาตัวนี้กัน คนละสูตรคนละสูตร
อ่ามีการมีการข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วย
ยิงกันเลยได้ยิง
อ้าวเราเฮามามึงเขาขิงกันมาเป็นไฮ แล้วเฮาว่ามึงของสาราวุธเด้อค่ะของตู่
รอบเบิ่งผลงานสุดท้าย
ซื้อเลนเพิ่นซื้อตู่ได้อพี่น้องนี่เพิ่นมาใส่ไว้แต่ว่า อันแนวใส่เพิ่นนี่มันเป็นไม้ไผ่
ในตำนานนะโอ้
ในตำนาน
โชคสางบ่เนาะมื้อนี้
ตกสางเสยดลูกเขาเฮาเด้ <laughs> อย่าแกล้งกันนะแค่นั้นแหละสาราวุธแล้วสอบแกล้ง เออหมานบ่เฮาถ้ามาลุ้นมาเบิง
โอ้ บ่มันครับ เขากับปู้คือกันของกับไว้ใกล้
อีบกับปู กับปูก็เอ้าอ่ะ
เอาเอากันบางแรก
บ่ ครับ
บางแรกอีบ
เขากับปู้ครับ
<laughs> ปานนั้นแล้วล่ะเต้
มือแรก
เออเอาไปเดี๋ยวไปลุ้นมึงบังต่อไป
มือแรกบ้านเขาดอก
ใส่ไว้คือเก่า
ใส่ไว้คือเก่าครับเดี๋ยวผมก็สิใส่เหยื่อคือเก่าล่ะ
กันเขาสุบังเขาจีหาว่าคอนเทนต์อีกยากอีก
แน่ เดี๋ยวมันสิยากอีก
โอ้
ไอ้เห็นตรงๆเลยตัวนี้
บังพี่ไก่ไหมทุกเมียบ่ได้ว่าไก่เดี๋ยวหาขอนนะครับ
อืมใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง อีกสองมื้อสามมื้อก็จังมายามอีกคือเก่า
แม่นครับบลังบลังพยายามดูเวียดเวียดนี่ก็ได้
เฮ็ดเวียกอื่นก็ได้ อาชีพเสริมเนาะโอ้ย เอา อีกบังหนึ่ง
บ่มี เจะหลุดดังกันนะ
บ่เข้าคือกันเหรอ
บ่เขา
นี่ครับ
ใส่เหยื่อไว้คือเก่า
มันบ่ธรรมชาติแม่งก็
หอยแท้ครับ
หอยแท้
คนน่ะคนหากินบ่ซ้ำหนาก็ใส่แล้วแล้วไปเขามันแล้วแต่หมอง
เออ
ทางไกลทางเนาะธรรมดาแล้ว บอกให้เขาบ่เขาซื้อต่อเด้อบอกให้น่ะ
<laughs>
แม่เพียเชียดใกล้เด้อมาใส่อยู่
นี่อีกลังหนึ่งพี่น้อง
เต็มบัง
โอ้ย บังละกิโลนะ
บางนี่สี่โล
เอาอยู่น่ะ
โอ้ ได้ปะ
บัว ในน้ำน้ำน้ำเย็นไม่ออก
<laughs>
เงี้ยงวะ
อีหยังวะสลาวุธวะบังของสลาวุธนี่สิเป็นบังไม้ไผ่เด้อค่ะบ่คือของบ่าวกายบ่าวกายเราสิเป็นท่อ พี วี ซี นะ ถูกปักหอยใส่เหยื่อ
ง่ายครับของผม
ง่ายๆอุ้ย
ไม้ไผ่ล้วนๆครับ
อุ้ยตกอุ้ยขี้เข็บ อุ้ยนี่ขี้เข็บใต้ตีน
นี่ครับกัดตีน
ไต มันบ่กัด ไปละอุ้ยอย่าไปเห็นมัน
เห็นมันไง
<laughs> อ้าว
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
การขิงของเขา
โอ้นี่ใส่สวยใส่สวยตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ก้านอยู่นี่
เอามามึงมาหลุนเด้อว่าโตใหญ่ปานใด
นี่ ทำมึง ที่มึงตัวนี้บ่แต่เห็นทั้งท่านั้นตัวงามอยู่ ดูงามๆนี่ละ
อืมงามครับ
เอองาม
บ่
ใส่ได้
อยู่
ใหญ่
เขาได้เขาได้ของเขาอยู่ <laughs> อ่าก็ใส่ไว้ต่อพี่น้อง หนึ่งตัว
หนูตุ
ไม้ต่อไปพี่น้องไม้นี่เพิ่นหมานแล้ว
กัดปาก
มีแรงหึดขึ้นเยอะ <laughs> อ่ะแต่แต่ว่าจังไดก็ยังบ่ทันเสมอกับบ่าวกายอยู่เด้อครับสาราวุธ เพิ่นยังบ่ทันเสมอบ่าวกายเด้อครับ
โอ้บ้า
บ้าเรา
นี่กะทีละกูว่าน้ำใสๆในบัง
น่าเนี่ยล่ะได้อีกแล้วเพราะว่า ชนะก็งานนี้ละ
เอาอยู่น่ะ
ใส่แต่น้ำอีหลี
ใส่แต่น้ำอีหลีล่ะ อื้อ
ถือ
ไม่ทิ้งไรเลยเอซี่แล้วสีดาเลย
<laughs>
คุยไรเด้อคุยหน้ากล้องคุยไรไปเลยอันตราย
อันตรายอันตรายจริงๆมันย้อนบ่ได้ถอดเสื้อโซ่ลายซักบ่มันจังบ่หมานนี่ลูกพี่เอ้ย
เฮ้ยหาว่า
ลงพอลงพออีกละ
เออ
บอกแล้วจบเลย
เดี๋ยวจะได้จะสิหมาน
เริ่มเขาเริ่มเขาเริ่มเนี่ยก็
ฮะ
เขาว่าฟังเอา อันนั้นก็อันนั้นปวดปวดสัตว์แล้ว
เออเราออกมาโปรดสัตว์แล้ว
แม่นหาที่ระบาดแม่นดี
ใส่ใบไม้ค่ะพี่น้อง
นั่นตัวตัว
น่ะ
ตัว
ได้แต่กระปู ได้แต่กระปูคือเก่า
มาแล้วครับไทยยาไหมเดี๋ยวมือหลังมือได้
ลอยลอยแล้วพี่น้องลอยแล้ว เริ่มลอยแล้ว
ประชันประชันซึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก
ศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นะพวกกูใจหายเด้แล้ววะ
อืมเดี๋ยวก็ถือ
เดี๋ยวกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมากระโดน
คันมือได้ด้วยนะบ่ได้มามือได้บ่ได้มาไทยนั่นด้วยแท้เลย
เออ
ได้ไปไทยนั่นหลายถือหลายครับเนี่ยมันล่ะ
ข้อแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ยามมาเจ็ดแปดฟังบอหมาน <laughs> อิ้ว เขาตของของของโตจักจักบางก็มาใกล้
ครับผมเอ่อเก่าบางครับเก่าบางกัน
น่ะนี่บ่
เก่าครับแต่ว่าเรื่องของตัวนี้เรื่องกับ
แล้วก็ตุ่ม
ตุ่มเรื่องกับตุ่มนี่เป็นยี่สิบพอดี
เออ
ครับ
หมานกว่า
ยี่สิบ แต่บ่ถือว่ามันครับตัวนี้บ่ถือว่ามันดอกถือว่าได้ได้ได้อยู่แต่ว่าถ้าประมาณมันต้องหลายแฮง
เออ
ครับได้เป็นสองโลสามโล
เงียบ <laughs> สายหัวบุทึดพึด
ตำนานไงตำนานแต่ว่า
เออ
ตัวนี้ผมใส่คือว่าอันนี้เสือมเสือมเสือมมังลั่นซื่อแต่มังลั่นเนี่ยเอาเอาเสือนอนกิน
บ่เป็นหยังบ่หมานมือนี้มือใหม่เฮากับหมาน
ครับเบิ่งมื้อนี้มื้อหน้ามื้อหน้าอาจสิมาก็ได้
เออมือมือหน้าอาจสิมาก็ได้ไผสิฮู้
มันพูดละมื้อหน้ามันได้แต่มาเข้านี่
เออ
ย่ำมาได้ยิ้มมานั่นแหละ
ใส่ไว้ใหม่คือเก่าพี่น้อง
มื้อละสิบโลก็ว่าได้ละกันสะเขาอีหลี ไปแย่ยังนึกพังอยู่ดิ
<laughs> จักยิ้มมานี่ <laughs> มีเหตุอันใดเด้อค่ะ
เลยประตู
โอ้บ่ได้ติ
ดูว่าใกล้ไปเลย
โอ้ยตาลีตนเด้อ มือหน้ายังมีมือหน้ายังมีคุณ
ดูว่าใกล้ไปเลยเลย
เออ มันมันบ่แม่นหมายที่เฮาเคยใส่บ่หมายที่คุณเคยใส่
ฮะ
มันบ่แม่นหมายที่คุณเคยใส่บ่
บ่แม่นนานี่นามันกว้างอยู่
เออนานี่นามันกว้างอยู่แล้วว่าตาม
เฮาก็
คำ
หากินจังซี่นะ
เออ <laughs> ไม้สุดท้ายของบ่าวกายแล้วพี่น้องเพิ่นย่างเข้าไปพุ่นล่ะเพิ่นว่าทาอยู่นี่ละเพิ่นว่า เดี๋ยวสิถือออกมาให้เบิ่งเพิ่นว่านะ ไปเบิ่ง
เบิ่งบ้างครับ
โอ้
บ่ถึกบ่ถึกแล้ววะ
ได้งูน้อยมากว่ะ
บ่ได้บ่ได้
ได้งูน้อยมาตัวหนึ่ง
บ่ได้บ่ได้
อ้าวจังซี่ล่ะพี่น้องการทำมาหากินเนาะมีมือหมานบ่หมาน
ก้าวไปก็บ่ได้เลยว่าแล้วพอไปพิสภาพให้แม่นี่
<laughs>
นี่
พาพี่กิ๊ก
โอ้ตัวเดียวก็พอแล้วนี่
เออตัวเดียวก็เหลือกินแล้ว
ตัวเดียวก็เหลือกินแล้ว
ไปค่ะเขาไปบ้านกันแล้ว